กุญแจเปิดยัง
เร็วเลยว่ะ เร็วเลย แม่
เร่งเร่งเบิ้ลเบิ้ลนะ ค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วก็เร่งด้วยไปปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อย ไปเรื่อยๆ เบิ้ลเบิ้ลเร่งเร่ง สักระยะหนึ่งกำคลัตช์ให้สุดแล้วก็ เหยียบลงกำคลัตช์ให้สุดเหยียบลงแล้วก็ค่อยๆปล่อยเร่งเร่งไปเรื่อยๆเร่งไปเลย กำคลัตช์ เร่งเร่งเบิ้ลเบิ้ล ก็ขับได้ไม่ยาก